ที่ห้าวันศุกร์ที่หกสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ตักเตียนเตียน
หาแสดง
หาแดง
วิธีคิด
ที่ที่ที่
ทั้งหมด
น้ำเบิดเฮ้อ
ข้อ
เฮ้อหนึ่งวันจันทร์
อาภา
หาบาไป วันนับหนึ่ง
ชั่วโมง
วันเบอร์สิบ นาที วันอังคาร
อาภา
หาปา วันนับหนึ่ง
ชั่วโมง
วันเบอร์สามสิบ นาทีต่อ วัน
อาภา
หาปา วันนับ มันเวลา
เท่าไร
เท่าไหร่
วิธีคิด
วิธีที่ วันจันทร์
อาภา
หาปาไป วันนับ หนึ่ง วันวาบ
ชั่วโมง
ว่าเมอ สิบนาที วัน
บวก
บัว วันอังคาร
อาภา
หา
อาภา
หาพา วันนับ หนึ่ง วันวัน
ชั่วโมง
ว่าเมอ สามสิบ นาที ต่อวัน
อาภา
อาบา วันนับต่อ ว่าเมอ ยี่สิบนาที ต่อต่อวัน
อาภา
อาบา วันนับต่อ วันเมอยี่สิบนาที ตา
ขณะนี้
ตาตาที
สุดา
คุณตา
อายุ
ตานุ เจ็ด ปีเก้าเดือน
อีก
ที ตา ปีตาเดือน
สุดา
กุตา
จะ
ตา
อายุ
ทาตุ
เท่าไร
เท่าไหร่
วิธีคิด
อุทีที่
สุดา
กุตา
อายุ
ทานุ เจ็ด ปี เก้า เดือน วัน
อีก
ที่ ตา ปีตาเดือน
สุดา
กุตา
จะ
ตา
อายุ
ตานุ ยี่ ปีหนึ่งเดือน ตอบ
สุดา
ตุลา
จะอายุ
ตาหาตุ ติปี หนึ่งเดือน สาม
คุณพ่อ
คุณป้า
อายุ
อายุห้าสิบสามปีแปดเดือน
คุณแม่
คุณแม่
อายุ
อายุ สี่สิบหก ปีเจ็ดเดือน
คุณพ่อ
คุณป้า
อายุ
อายุ มากกว่า คุณแม่ อายุ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
วิธีคิด
สิบสี่ คุณป้า
อายุ
อายุ ห้าสิบสามปี แปดเดือน ลบ คุณแม่
อายุ
อายุ สี่สิบหก ปีเจ็ด เดือน คุณป้า
อายุ
อายุ มากกว่า คุณแม่ หก
หก
หก ปี หนึ่ง เดือน ตอบคุณป้า
อายุ
อายุ มากกว่า คุณแม่
คุณแม่
คุณแม่ หก ปี หนึ่ง เดือน ขอบคุณค่ะ